สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้เรามาที่ Tokyo 1วันนะคะทุกคนวันนี้เราอยู่ที่อาคารสำนักงานบริหารมหานคร Tokyo นะคะทุกคน ที่นี่นะคะก็อยู่ย่านชินจูกุนะคะทุกคนนักท่องเที่ยวก็นิยมมาชมวิวบนอาคารนี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะมาชมฟรีไม่เสียตังค์เลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ตึกใต้นะคะทุกคนอยู่ชั้นที่ 45 นะคะที่นี่เป็นตึกคู่นะคะมีตึกเหนือแล้วก็ตึกใต้นะทุกคนตรงนี้นะคะก็มองเห็นฟูจิซังได้ด้วยนะคะทุกคน
อะไรนะที่นี่ชื่ออะไรนะ ที่เราเคยไป ไม่ใช่ Tokyo ทาวเวอร์
ด้านในนะคะก็จะมีร้าน gift shop เล็กๆนะคะขายของที่ระลึกนะคะมีโปสการ์ดเยอะแยะมากมายเลยนะคะทุกคนแล้วก็นั่งดื่มกาแฟได้ด้วยนะคะทุกคน
อืม
ตอนนี้นะคะเราก็มาที่สนามกีฬาแห่งชาติญี่ปุ่นนะคะ Japan National Stadium นะคะทุกคน ที่นี่นะคะเขาก็เปิดทัวร์ให้ชมสนามกีฬาแห่งชาตินะคะซึ่งเป็นสนามกีฬาหลักในการแข่งขัน Tokyo โอลิมปิกนะคะทุกคนเพื่อให้เราได้มาสัมผัสบรรยากาศแบบนักกีฬาโอลิมปิกกันนะคะทุกคนเข้ามาด้านในนะคะทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นการจัดนิทรรศการนะคะเป็นที่ถ่ายรูปนะคะให้เราได้สัมผัสบรรยากาศของโอลิมปิกนะคะทุกคน โซนนี้นะคะก็จะเป็นล็อกเกอร์ของนักกีฬานะคะทุกคน ต่อไปนะคะเราก็จะเข้าสู่สนามกีฬาแห่งชาติ Japan National Stadium นะคะทุกคนเรียกได้ว่ายิ่งใหญ่อลังการสวยงามมากเลยค่ะทุกคน
โอ้